ได้เวลาของการตรวจสอบสภาพอากาศใน NOW WEATHER กับผมวิทิพัฒน์นะครับยังคงต้องจับตาสถานการณ์ความร้อนนะครับแม้ว่าในปีนี้ฤดูร้อนจะมาช้าแต่ว่าในเดือนมีนาคมนะครับอุณหภูมิทำลายสถิติไปแล้วนะครับเพราะว่าปีนี้ร้อนเร็วนะครับโดยเฉพาะตอนนี้ยังมีอิทธิพลที่ทำให้เกิดความร้อนอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนยังคงปกคลุมบริเวณของประเทศไทยตอนบนนะครับลักษณะเช่นนี้ก็ทำให้พื้นที่บริเวณดังกล่าวอากาศร้อนและร้อนจัดโดยทั่วไปนะครับในขณะที่นักวิชาการออกมาระบุนะครับว่าประเทศไทยจะเจอกับคลื่นความร้อนหรือว่า heat wave ครับขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกมายืนยันนะครับว่าประเทศไทยไม่มีโอกาสที่จะเกิดคลื่นความร้อนนะครับนายสุรพงษ์สารปะโฆษกกรมอุตุนิยมวิทยากล่าวกรณีนักวิชาการระบุนะครับว่าในช่วง 17-19 มีนาคมไทยจะร้อนที่สุดในอาเซียนโดยยืนยันนะครับว่าจากสถานีตรวจวัดที่ครอบคลุมทั่วประเทศไทยยังไม่ร้อนจัดเนื่องจากแต่ละสถานที่และแต่ละประเทศคนละเวลากันนะครับลักษณะของอากาศประเทศอินโดนีเซียมาเลเซียจะใกล้เคียงกับภาคใต้ของประเทศไทยนะครับส่วนที่ย่างกุ้งเนปิดอร์พม่าก็ยังไม่เข้าฤดูร้อนนะครับส่วนกรณีที่การเกิด heat wave หรือว่าคลื่นความร้อนนั้นเป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่าคลื่นความร้อนหมายถึงอากาศที่ร้อนจัดสะสมอยู่ในพื้นที่บริเวณนั้นเป็นเวลานานๆนะครับแล้วก็จะสะสมความร้อนเอาไว้กับอากาศที่แห้งลมนิ่งครับทำให้ความร้อนจากแสงอาทิตย์ไม่เคลื่อนที่เมื่ออุณหภูมิสะสมร้อนไว้หลายวันนะครับก็จะเกิดคลื่นความร้อนแต่ในประเทศไทยนะครับไม่น่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้ครับเพราะว่ามาดูจากปัจจัยนะครับที่จะทำให้เกิด heat wave นั้นนะครับพื้นที่บริเวณของประเทศไทยเองก็เป็นลักษณะของประเทศที่มีทะเลขนาบทั้งสองข้างก็คือทั้งบริเวณของฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทยนะครับก็จะเป็นลมที่นำความชื้นในขณะที่ตรงบริเวณของมหาสมุทรแปซิฟิกอากาศร้อนชื้นที่เข้ามานั้นก็จะทำให้เกิดฝนครับมาดูนะครับปัจจัยที่ทำให้เกิดขึ้นความร้อนได้นะครับโดยเฉพาะจะเกิดขึ้นในบริเวณของยุโรปนะครับรวมถึงบริเวณของอินเดียนิวเดลีรวมถึงปากีสถานนะครับซึ่งปีที่แล้วนั้นอินเดียเผชิญกับคลื่นความร้อนที่รุนแรงแล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากครับปัจจัยที่ทำให้เกิดขึ้นความร้อนนะครับอุณหภูมิจะต้อง 43-44 องศาเซลเซียสนะครับติดต่อกัน 5-7 วันนะครับแล้วก็จะต้องอุณหภูมิในกลางคืนและกลางวันนั้นแตกต่างกันไม่มากก็คือใกล้เคียงกันนั่นเองแต่ถ้าหากมีความแตกต่างกันนะครับก็จะทำให้ไม่เกิดขึ้นความร้อนครับและโดยเฉพาะในประเทศไทยครับไม่สามารถที่จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้เนื่องจากว่าความชื้นสัมผัสนั้นในช่วงของเวลาเช้าความชื้นสัมผัสจะอยู่ที่ 20-30% นะครับเช่นเดียวกับช่วงเวลาค่ำ 20-30% ครับส่วนจะเกิดขึ้นความร้อนก็จะต้องมีความชื้นสัมผัสที่ 70% ขึ้นไปนะครับในขณะที่แม้ว่าจะไม่เกิดขึ้นความร้อนครับแต่บริเวณของประเทศไทยก็ยังคงจะต้องเฝ้าระวังนะครับเพราะว่านับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงปลายสัปดาห์นี้อุณหภูมิในประเทศไทยก็จะสะสมความร้อนและสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับมาดูพื้นที่การคาดการณ์ของอุณหภูมิที่จะอยู่ในเกณฑ์ร้อนจัดนะครับโดยเฉพาะบริเวณของพื้นที่ทางภาคเหนือภาคอีสานครับที่อุณหภูมินั้นจะอยู่ระหว่าง 40-43 องศาเซลเซียสนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเลยมหาสารคามนะครับคุณผู้ชมดูตัวเลข 43 นะครับองศาเซลเซียสที่จะเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นที่พื้นที่มหาสารคามในช่วงของวันที่ 20 21 22 มีนาคมนี้นะครับเช่นเดียวกับบริเวณของพื้นที่จังหวัดชัยภูมิครับที่จะเผชิญกับเรื่องของอากาศที่ร้อนจัดเป็นเวลาติดต่อกันนานนับสัปดาห์นะครับแต่ลักษณะนี้ไม่ได้เรียกว่าคลื่นความร้อนนะครับเรียกว่าลักษณะอากาศที่ร้อนจัดติดต่อกันครับเพราะฉะนั้นพื้นที่เหล่านี้นะครับก็จะต้องเฝ้าระวังรวมถึงบริเวณของพื้นที่ภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดอุทัยธานีนะครับก็จะเผชิญกับความร้อนที่สะสมอยู่อย่างต่อเนื่องครับส่วนกรุงเทพมหานครนั้นนะครับปีนี้แม้ว่าเราจะเผชิญกับอากาศที่ร้อนกว่าปีที่แล้วนะครับเนื่องจากว่าสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปครับแล้วก็ไม่ได้ร้อนกว่าพื้นที่ประเทศอื่นๆเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าสภาพสิ่งแวดล้อมสิ่งก่อสร้างในประเทศไทยนั้นมีความเจริญกว่าในพื้นที่ของทั้งประเทศลาวและประเทศพม่านะครับมาดูอากาศในประเทศไทยนะครับวันพรุ่งนี้ยังคงเผชิญกับสถานการณ์อากาศที่อยู่ในขั้นของร้อนนะครับก็คือ 35 องศาเซลเซียสแต่ก็อาจจะมีฝนนะครับที่จะมาช่วยทำให้คลายความร้อนลงได้บ้างในบางพื้นที่นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับก็จะอยู่ 35 องศาเซลเซียสในวันเสาร์ครับก็จะเพิ่มขึ้นมา 36 องศาเซลเซียสครับไล่ยาวไปจนถึงปลายสัปดาห์อยู่ที่ 37 องศาเซลเซียสครับปิดท้ายกันที่อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าครับ ภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด 19-25 องศาเซลเซียสนะครับส่วนอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 37-40 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 39-40 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวันและมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง10%ของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุด 39 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นปกติสูง 1 เมตรภาคกลางอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 36-41 องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีอากาศร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูง 1 เมตรครับปิดท้ายกันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับมีเมฆบางส่วนกับอากาศร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุด 38 องศาเซลเซียสส่วนทะเลนั้นคลื่นสูงต่ำกว่า 1 เมตรครับ และทั้งหมดเป็นการตรวจสอบสภาพอากาศใน NOW WEATHER ครับ